สวัสดีครับ
ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมากด solo rank นะครับผม rank อ่า นี่นะครับกด solo rank หรือว่าเล่นเดี่ยวนั่นเองครับผม solo rank ใน rank แดงนะครับผม สามพันสี่ร้อย แต้มนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยก็ยิ่งดีนะจ๊ะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยเด้อจ้ะ ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือคลิปนี้ไม่มีการพูดนะจ๊ะอันนี้ก็คือการบอกเด้อจ้ะว่าไม่มีการพูดเด้อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
Double kill.
ในช็อตนี้นะครับผมคิดว่าเขาคงจะดันผมมาแน่นอนครับผมดันมาด้วยระเบิดนะครับผมเขาคงจะโยนระเบิดมาตามภาพนี้นะครับผมผมนั่งปั๊มยาอยู่เขาโยนระเบิดเข้ามาแน่นอนนะครับผม ผมก็เลยปั๊มยาอีกกล่องนึงแล้วก็วิ่งมาข้างหลังนะครับผมมันก็เป็นไปตามแผนของผมนะเพราะว่าเขาโยนระเบิดมาจริงๆนะครับผมเขาตั้งระยะเวลามาพอดีพอดีพอดีแล้วผมก็ดักยิงเขานะดักยิงเขาไปเขาเจ็บมากผมก็ดันมาใช้สเต็ปตั้งไอ้วอลดันแล้วเขาก็ยิงยิงยิงผมยิงเขาไปแล้วก็เขาตายไปเลยนะครับผม
Triple kill.
easy game นะครับผม I will like say the move.
Dominating.
มึงใครเนี่ย
โอเคนะผมอ่าในคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสนุกหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับผมอ่า ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมอ่าในเกมบวกมา สามสิบสองนะครับผมมาเล่นคนเดียวโซโล่ได้ห้า kill damage พันสี่ร้อยนะครับผมยิงหัวไปสองนะครับผม รอดชีวิตสิบสองนาทีหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะครับผม อ่า คลิปนี้ก็ได้จบลงแค่นี้นะผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังนะครับผมมา
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ขอบคุณครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ